สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อต้นหาค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันดูเต้นค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวการดู YouTube ช่องตัวเองครั้งแรก ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ้าว เริ่มดูเลย
นี่ค่ะ
อันนี้คือเต้นอะไรคะ
เต้นนี่ใส่เอวก่อนค่ะ
ไม่ใช่ไปเต้นงานอะไร
งานเต้นค่ะ
งานเต้นที่ไหน
ที่โรงเรียน
งานวันเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงมั่งสนุกไหม
สนุก
แล้วยังไงอีก แล้วเป็นไงอีก
ระบายสี
ระบายสีด้วย
แล้วก็ไอติม
แล้วกีตีมหลายอย่างเลยเหรอ
แล้วได้ตุ๊กตา
ทำอะไรเล่นเกมมาได้ตุ๊กตา
แล้วเล่น เล่น เล่นปิงปอง
เล่นปิงปอง
แล้วแล้วเล่นกับอีโรนตี
เออ
แล้วเล่นกับมิกกี้เมาส์
เล่นกับมิกกี้เมาส์ด้วย
ใช่ค่ะ กดติดตามช่องพี่เต้าหู้กับพี่ต้นหอมเลยค่ะ
ต้น ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ